สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมา ทำโปรเจกต์นะครับที่มีชื่อว่า Automatic Car Parking System นะครับหรือว่าระบบลานจอดรถอัตโนมัตินะครับด้วย micro:bit นะครับ จะเป็นยังไงนั้น มาดูกันเลยนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็คือ การสร้างลานจอดรถนะครับด้วย micro:bit นะครับจะเป็นลานจอดรถนะครับ ซึ่งจะมีหลักการทำงานยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับนะครับ input process output นะครับของระบบนี้ก็คือนะครับ เริ่มตั้งแต่ input ก็คือมีการรับค่า จากเซนเซอร์นะครับก็คือ infrared sensor นะครับ แล้วก็ จะ มี process ก็คือถ้ามีรถอยู่ในระยะที่ กำหนดนะครับ ก็จะยกที่กั้นขึ้นนะครับ หรือว่าเอาลงนะครับ แล้วก็มีการนับจำนวนรถทั้งเข้าและออกนะครับ แล้วก็ส่วน output นะครับก็จะมีการ ยกที่กั้นหรือว่าเอาที่กั้นลงนะครับด้วยตัว Servo นะครับ แล้วก็แสดงจำนวนช่อง ที่จอดรถที่ว่างนะครับ แล้วก็มีส่งเสียงแล้วก็ แสดงข้อความแจ้งเตือนนะครับ เมื่อที่จอดรถเต็มนะครับสำหรับนะครับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือหรือว่าวัสดุนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เครื่องมือแล้วก็วัสดุนะครับที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือหรือว่าวัสดุนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ อุปกรณ์ชิ้นหลักนะครับของเราก็คือเจ้า micro:bit นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญหลักของเรานะครับ แล้วก็ เราจะใช้นะครับตัวบอร์ดขยายนะครับ หรือว่า ตัวที่เอามาขยายนะครับการทำงานของบอร์ด micro:bit นะครับ เนื่องจากว่า บอร์ด micro:bit เนี่ยไม่สามารถนะครับ ใช้ขับมอเตอร์ Servo ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็ เราก็จะใช้ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อว่าบอร์ด Super:Bit นะครับ หรือว่า เป็น บอร์ดที่เอามาขยายการทำงานนะครับ ซึ่ง บอร์ดนี้นะครับก็มีลักษณะเด่นก็คือสามารถใช้นะครับตัว แบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนนะครับ1ก้อน ก็คือ ใช้แรงดันที่ 3.7 โวลต์นะครับใช้ 1 ก้อนก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ มีช่องต่อ servo นะครับ ซึ่งเราจะใช้ servo นะครับในการทำที่กั้นนะครับ แล้วก็ สามารถนะครับต่อนะครับ แบบ I2C นะครับก็คือ ใช้จอ LCD ตัวนี้นะครับ ซึ่งลักษณะการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ I2C นะครับบอร์ดนี้ก็รองรับนะครับ แล้วก็จะมีการใช้นะครับตัว Infrared Sensor นะครับ ซึ่ง เราจะใช้ในการ ส่งค่านะครับ Digital Output นะครับ ก็มี Digital Output เนี่ยก็จะมีแค่ 0 กับ 1 นะครับ แล้วก็จะมีตัว Servo Motor นะครับ แล้วก็มีสาย Jumper นะครับ ซึ่ง ในที่นี้นะครับใช้เป็นแบบ เมียๆนะครับ ก็คือสายนี้นะครับ สาย jumper 2 เส้นนะครับในการ ต่อ Infrared Sensor นะครับเข้ากับ บอร์ดขยายนะครับ แล้วก็ จะมีสาย I2C นะครับในการ ต่อบอร์ดขยายนะครับเข้ากับจอ LCD นะครับ ส่วนเครื่องมือนะครับหรือว่า วัสดุของเรานะครับ ก็เครื่องมือหลักๆก็จะมี กรรไกรคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ ปืนกาวนะครับ แล้วก็พวกกาวต่างๆนะครับในการติดกระดาษนะครับ ซึ่ง เราก็จะมี กระดาษลายนะครับจราจรตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ ดินสอนะครับหรือเมจิกนะครับหรือว่าสีในการวาดลวดลายได้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นฐานนะครับ ซึ่งแผ่นฐานตัวนี้จะเป็นแผ่นฐาน ลานจอดรถนะครับ ก็จะเป็น ลานจอดรถหลักของเรานะครับ เราสามารถใช้ กระดาษลังเก่าๆนะครับ หรือกระดาษแข็งนะครับ หรือว่าไม้อัดก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ประตูนะครับ ประตูแล้วก็มีที่กั้นนะครับ ซึ่ง ในที่นี้เนี่ยใช้เป็น ตัวพลาสติกนะครับ จริงๆแล้วใช้ไม้ไอติมก็ได้นะครับ อุปกรณ์หลักของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เซ็นเซอร์ที่เราใช้นะครับ ในที่นี้เราใช้ตัว Infrared Sensor นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ในการ ตรวจจับ สิ่งกีดขวางนะครับ หรือว่าเส้นขาวดำนะครับ เป็นแบบอินฟราเรดนะครับ โดยเราจะใช้ Infrared Sensor นะครับทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ เป็น ตัว รับค่านะครับ ในการที่จะมีรถนะครับหรือว่ามีวัตถุเข้ามานะครับ โดยเราสามารถปรับตั้งค่านะครับความไวในการตรวจจับได้นะครับ โดยใช้ ไขควงนะครับหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับ อินฟราเรดเซนเซอร์เนี่ยจะใช้หลักการนะครับก็คือจะมีตัวนะครับ ส่งแล้วก็ตัวรับนะครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับจากการสะท้อนเนี่ยก็จะเป็น digital output นะครับ เป็นถ้ามีวัตถุก็จะเป็น0นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็น1นะครับ ใช้ไฟเลี้ยงที่ 3.3 ถึง 5 โวลต์นะครับ ระยะที่ตรวจจับได้เนี่ยก็สามารถปรับตั้งได้ตั้งแต่ 2 ถึง 30 เซนติเมตรนะครับ มี มุม 35 องศานะครับ ต่อมาก็จะเป็นผังงานหรือว่า flowchart ของเรานะครับ ในการ ทำโปรเจกต์นะครับ ลานจอดรถอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีผังงานนะครับคร่าวๆดังนี้นะครับ ก็คือ เริ่มต้นนะครับ เราจะให้ตัว ที่กั้นนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีเสียงปี๊บนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี การ เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ก็คือมีตัวแปรนะครับ total นะครับก็คือที่จอดรถทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตัวแปร flag 12 นะครับ เอาไว้สำหรับการเช็คค่านะครับ การเข้าออกของรถนะครับ แล้วก็มีตัวแปรนะครับ space นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวแปรที่เอาไว้สำหรับนะครับ การเก็บค่าจำนวนที่จอดรถที่ว่างนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการรับค่า จากเซ็นเซอร์ 12 นะครับ ก็คือ infrared sensor นั่นเองนะครับ ก็ ตัวเซ็นเซอร์1นะครับก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้าเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีการ ใช้คำสั่งเงื่อนไขก็คือถ้ามี วัตถุหรือมีรถผ่านเข้ามานะครับ ถ้าที่จอดรถนะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ก็จะมี servo นะครับหรือว่าที่กั้นเนี่ยก็จะยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้านะครับที่จอดรถเต็มนะครับ หรือว่า ไม่เหลือที่จอดรถแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ พร้อมกับ servo อยู่ในตำแหน่ง ค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือไม่ยก ที่กั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาใน เงื่อนไขต่อมาก็คือถ้าเซ็นเซอร์2นะครับ มีการเช็คค่าว่ามีการ รถนะครับ มีการออกจากลานจอดรถก็จะมีการเพิ่มที่ว่างในการจอดนะครับ แล้วก็ ถ้านะครับ ถ้ามีรถเข้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับที่จอดรถก็จะ ลดลงนะครับ ในกระบวนการทำงานทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการวนซ้ำนะครับ แล้วก็จะมีจอ LCD นะครับในการโชว์นะครับว่าที่จอดรถมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ว่างเท่าไหร่นะครับ ผังงานของเราเบื้องต้นก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะประยุกต์นะครับผังงานหรือว่าระบบการทำงานนี้นะครับ ไปใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวอื่นนะครับเช่น บอร์ด Arduino ก็ได้นะครับหรือจะเป็น KitBrite นะครับหรือบอร์ดอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเริ่ม ทำลานจอดรถอัตโนมัตินะครับก็เบื้องต้นนะครับก็จะเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ เราจะเริ่มทำตัวลานจอดรถนะครับตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ติดตั้งนะครับแล้วก็ประกอบนะครับตัวลานจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะมีส่วนที่ นะครับเราจะต้องติดตั้งก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับก็คือ อินฟราเรดเซนเซอร์ตัวนี้ นะครับซึ่งมี2จุดนะครับก็คือด้านหน้า แล้วก็ ด้านในนะครับของลานจอดรถ แล้วก็จะมีตัวจอ LCD นะครับตัวนี้ก็จะติดตั้ง บนประตูนะครับ ก็จะติดตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ ติดตั้งตัว Servo ตัวนี้นะครับ ก็จะต้องมี ที่กั้นนะครับ ตัวกั้นแล้วก็เราก็จะ ติดตั้ง ทุกอย่างนะครับลงบน บอร์ดนะครับบอร์ดขยายตัวนี้แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเรา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มในการเขียนโปรแกรมควบคุม ตัวระบบลานจอดรถอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัวโปรแกรมนะครับก็ เหมือนที่เราได้ ออกแบบไว้ในตัว อัลกอริทึมหรือว่า flow chart ของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นนะครับ เราก็จะมีการ pause นะครับ หรือว่า delay นะครับที่1วินาทีนะครับ แล้วก็มีเสียงนะครับ จากนั้นก็ ตัว servo นะครับจะอยู่ในค่าเริ่มต้นนะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับเราอาจจะใส่ค่าเป็น0ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยใส่เป็น servo เริ่มต้นที่ตำแหน่งนะครับ 5 องศา เพราะว่าจะได้พอดีกับประตูนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใช้ตัวแปรนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ก็คือ ตัว total นะครับก็เท่ากับ 5 แล้วก็มีตัวแปร flag นะครับ 1 2เนี่ยเริ่มต้นที่ค่า0นะครับ แล้วก็ ตัวพื้นที่ว่างหรือว่าตัวแปร space นะครับ ก็จะ เท่ากับตัว total นะครับ แล้วก็เคลียร์หน้าจอนะครับ บล็อกต่อมานะครับจะเป็นบล็อก forever นะครับ forever เนี่ยจะเป็นการวนซ้ำไม่รู้จบนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะใช้การ อ่านค่านะครับจาก เซนเซอร์ 1 กับเซนเซอร์ 2 นะครับ ก็คือ เราสร้างตัวแปรที่มีชื่อว่า S1 กับ S2 นะครับในการเก็บค่าจากตัวเซนเซอร์นะครับ ก็คือ infrared sensor ตัวที่1นะครับจะเป็นด้านหน้านะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นตัวที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เราจะมีการใช้บล็อกนะครับบล็อกคำสั่ง จะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็คือ if นะครับ if else นั่นเอง แต่ในที่นี้เนี่ยเรามีการตรวจสอบนะครับ ใช้ if ซ้อน if นะครับ โดยถ้ามี สัญญาณนะครับ ก็คือสัญญาณดิจิตอลนะครับ ถ้ามี การเคลื่อนที่ผ่านนะครับ ตัวเซนเซอร์ 1 หรือว่า infrared sensor ตัวแรกนะครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย จะให้ค่าสถานะเป็น0นะครับดิจิตอลเป็น 0 ก็คือมีรถนั่นเองนะครับ มีรถเข้ามา ถ้าไม่มีก็จะเป็น1นะครับ พอเราตรวจสอบนะครับ ใช้ตัวแปร flag ด้วยนะครับ ร่วมเพื่อเป็นการเช็คค่านะครับ การเข้าออกนะครับ แล้วก็นะครับถ้ามีรถเข้ามานะครับ เราก็จะ ให้นะครับให้ space เนี่ย-1นะครับ ก็คือพื้นที่ในการจอดก็จะลดลงนะครับ ก็ในที่นี้เราจะมีทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ ตัว servo นะครับเมื่อ มีสัญญาณเข้ามานะครับ ก็คือ เมื่อมีรถเข้ามา servo ก็จะ ยกนะครับ ก็จะที่กั้นก็จะยกขึ้นนะครับ ก็คือ 90 องศานะครับ เราอาจจะใช้เยอะกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้านะครับ ตัวที่จอดรถนะครับ ถ้าที่จอดรถเต็มนะครับ ก็ จะมีเสียงนะครับก็คือ เสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอ LCD ของเราก็จะโชว์หน้าจอว่า sorry not space นะครับ หรือว่า ไม่มีพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเคลียร์หน้าจอนะครับ จากนั้นตัว Servo อยู่ในตำแหน่งนะครับ ในการที่กั้นเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ ก็คือ เราจะ รถก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่จอดรถเต็มนะครับ แต่ถ้านะครับเซ็นเซอร์ด้านในนะครับมี สถานะเท่ากับ 0 ก็คือมีรถออกนะครับ พื้นที่นะครับพื้นที่จอดรถนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว Servo นะครับก็จะยกขึ้นด้วยนะครับ เพื่อให้รถออกไปนั่นเองนะครับ ตัวจอ LCD ของเรานะครับ ก็จะโชว์อยู่ตลอดก็คือมี total นะครับแล้วก็ space นะครับคือพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็ที่จอดรถที่ว่างนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดโค้ดนะครับเข้าไปในบอร์ด micro:bit นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบระบบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตั้งตัว micro:bit ลงไปใน ตัวบอร์ดขยาย แล้วก็ เปิดสวิตช์ บอร์ดขยายนะครับ ในหน้าจอเริ่มต้นเนี่ยของตัว LCD นะครับ จอ LCD เนี่ยก็จะ มีคำว่า total นะครับเท่ากับ 5 แล้วก็ space นะครับก็คือพื้นที่ว่าง เดี๋ยวเราจะลองให้รถจำลองนะครับรถตัวอย่างของเราวิ่งผ่านประตูทางเข้ากันนะครับ ก็จะผ่านที่เซ็นเซอร์ ด้านหน้าก่อนนะครับ เมื่อมีสัญญาณนะครับ เมื่อมีรถเข้ามานะครับ ตัว Servo ก็จะเปิดแล้วก็ Space นะครับก็จะลดลงนะครับ ก็ ที่จอดรถก็จะลดลงนะครับ ตามจำนวนรถที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ที่จอดรถนะครับก็จะเหลือ 3 ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าให้ครบเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่จอดรถนะครับเต็มแล้วนะครับ ตัว ในบอร์ดขยายตัวนี้จะมีตัว buzzer นะครับก็คือมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ตัว Servo นะครับก็จะ ไม่ยกนะครับหรือว่าที่กั้นก็จะไม่ยกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะ ให้รถนะครับออกจากลานจอดรถนะครับ ก็ จะผ่านเซ็นเซอร์ด้านในนะครับ แล้วก็ออกด้านหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับ เมื่อมีรถผ่านเข้ามานะครับ ตัว Servo นะครับก็จะยกขึ้นก็คือที่กั้นก็จะยกขึ้นนะครับ สำหรับโปรเจกต์ Automatic Car Parking System นะครับหรือว่าระบบลานจอดรถอัตโนมัตินะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดนะครับอยากจะได้โค้ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านล่างนี้ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มีไฟล์ ตัวกราฟิกนะครับลายถนนก็สามารถไปปริ้นกันได้นะครับ แล้วก็ มีตัวผังงานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หรือว่ารายการวัสดุมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ โปรเจกต์หรือว่ารายการดีๆจาก Channel Re-up Skill นะครับ แล้วอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ